โอ้โห ตายแล้ว หอกแห่งสาย S นั่นเอง จะทำให้เรากลายเป็น masochist เต็มตัว อือหือ อย่าบอกนะว่าพวกหล่อนกลายเป็นสุดยอดนักเรียนทางด้าน <laughs> ซาดิส สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมนู Gaming TV วันนี้เรามาอยู่กันกับเกม Gal gun part ที่ 3 แล้วนะครับผม หลังจาก part ที่แล้วผมได้เลือกนางเอกไปนะครับ คราวนี้เราก็ได้เข้าสู่ route ของหล่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจำเป็นที่จะต้อง ทำให้หล่อนเชื่องกับเราให้ได้นะครับ <laughs> โอ้โหเชื่องเลย <laughs> โอเคนะ ตอนนี้ในส่วนของ Academy Store ก็ได้เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีของอะไรให้ซื้อบ้าง มาเข้าไปดูกัน มันน่าจะเป็นไอเทมในการเพิ่ม stat โอ้โห
あれ、
เอ๊ะ
砲台じゃん。
โฮไดนี่นะ
珍しいな、購買に顔出すなんて。
โอ้มันน่าแปลกเนี่ยที่นายมาที่ shop ของเราน่ะนะ เอ๊ะ ว่าไงอาอุยจังโหมีหูกระต่ายด้วย
知り合いなのですか？
เอ๊ะ พวกเธอทั้งสองคนรู้จักกันเหรอ เออ ใช่ เธอเป็นเพื่อนร่วมชั้นของฉันนะ เธอชอบเล่นกีตาร์ด้วย เธอเล่นอยู่ในวงที่มีชื่อว่า Love Heart อ่ะ อ๋อ Love Heart นะครับ ตอนนี้เธอเป็นที่รู้จักกันมากเลยนะในแถบเนี้ย แล้วเธอมักจะทำงานพาร์ทไทม์ที่ shop แห่งนี้นะ เพื่อที่จะ เก็บเงินนะสำหรับ ในการอะไรทำ band ของเธอ โอเค และทุกคนต่างรู้จักเธอด้วยกันทั้งนั้น เอ แล้วทำไมอาวีจังนี่ถึงได้ดูเหมือนว่าจะไม่ติดออร่าของฉันไปด้วยแล้วเนี่ย อย่าบอกนะว่าเธอก็เป็น Demon Hunter เหมือนกันน่ะ
ああ、そのことですか。言い忘れてましたが、普通の人の中にも
อ๋อ
モテオーラが効かない人はいるんですよ。
ฉันก็ลืมบอกเรื่องนี้กับนายไปเลยนะบางทีก็มีคนบางประเภทเหมือนกันนะที่ไม่ได้รับผลจากออร่าของนายน่ะ
個人差もありますが、
ซึ่งเหตุผลนั้นก็ขึ้นอยู่แต่คนคนนั้นไป
例えば、砲台様のことを心底嫌っていたり、
บางครั้งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาคนนั้นน่ะเกลียดนายจริงก็ได้
他に強く思っている人がいる方には効かないこともあります。
หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาน่ะรักนายมากจริงๆ อ๋อ งี้นี่เอง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ทำไมมันสุดโต่งทั้งสองอย่างเลยล่ะฮะ มันช่างเป็นเรื่องที่น่ารำคาญเลยแบบนี้เนี่ย เฮ้ย ฉันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งสักอย่างใช่ไหมฮะ
さっきからブツブツ言ってどうしたんだ？
เอ๊ะ นี่นายเอาแต่พูดจาอยู่กับตัวเองนั่นอีกนานแค่ไหนเนี่ยฮะ
僕の尊敬する先輩みたいで、ちょっとかっこいいぞ。
เป็นบ้าหรือเปล่า ให้ตายสิ นายนี่ทำให้ฉันนึกถึงรุ่นพี่ที่ฉันเคารพเลยนะเนี่ย หมอนั่นน่ะมันเจ๋งมากเลยล่ะ
先輩も一時期、なんかやたら独り言が多かったんだよな。
ใช่เพราะว่าบางครั้งนะที่รุ่นพี่ได้มาที่เนี่ยนะ เขาก็มักจะคุยกับตัวเองแบบนี้เสมอแหละ เอ๊ะ
この方も、その先輩とやらも、
ดูเหมือนว่าเซมไปที่เธอพูดถึงนั้นจะเหมือนกับนายเลยนะเนี่ย
ちょっと残念な方のようですね。
<laughs> อ๋อใช่ จริงด้วยสินะ ที่ Academy แห่งนี้ก็มีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นเยอะแยะเลยด้วยเหตุผลบางประการ อ่ะ
で、何？
แล้วว่าไงล่ะนายอยากจะซื้ออะไรหรือเปล่า
なんか買ってくれんの？
แหมพูดมากเหลือเกิน ไหนดูซิขายอะไรบ้าง
うわあ！
うちの商品を買え。
ยินดีต้อนรับสู่ shop ของ Academy ฮะ ขายอะไรบ้างเนี่ย อะไรเนี่ย Use this money for our band activity โอ้โห โอเค ต้องการเงินเพื่อจะไปปรับปรุง band ใช่ไหม
なんだ？
ไป
悩んでんのか？
อัปเกรด band ตัวเอง <laughs> โอ้โห โอเค ฉันบอกว่าพวกนายจะ donate ให้กับฉันนะ donate ในการซื้อของใช่ไหมเนี่ย Red Energy Drink Level 1 โอเค อันนี้เป็นแบรนด์ Energy Drink แบรนด์ใหม่นะ มันสามารถที่จะเพิ่ม HP ของคุณได้
はっきりしろよな。
คุณอยากจะลองดูไหม โอเคลองดูก็ได้
これでいいのか？
มีตังค์ตั้งเยอะ
お、ロックだな。
ก็ไม่เยอะนี่หว่า 3,200 เอง โอ้ มีอะไรเนี่ย โดกิโดกิคาเมราด้วย โห รู้ไหมเพื่อนฝูง นั่นน่ะมันเป็นสุดยอด HD Camera เลยนะ ทำให้ โอ้โห มันรู้เรื่องโดกิโดกิโหมดได้ไงเนี่ย ไม่นะ
はっきりしろよな。
โอเค คุณสามารถที่จะปลดล็อกมุมมองของโดกิโดกิโหมดได้ แต่ว่าอย่าถ่ายรูปที่มันหื่นกามล่ะ เข้าใจไหม โอ้โห
はっきりしろよな。
นี่มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่ากางเกง <laughs> ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปกป้องหำมากันเถอะ
冷やかしなら帰ってくれよな。
กางเกงปกป้องหำ เขาเรียกกระจับนะครับ กระจับกางเกงใน โอ้ เป็นของแองเจิลด้วยของนางฟ้าซะด้วย
冷やかしなら帰ってくれよな。
<laughs> สมบัติของตระกูลของพวกนายจะได้รับการปกป้อง จากการกระทืบ <laughs> โหดร้ายจริง
なんだ？
เฮ้ยจะซื้อมาดี
悩んでんのか？
ซื้อมาแล้วมันทำอะไรได้เนี่ย
これでいいのか？
โอ้โหขายแล้วขอบใจมากนะไอ้หื่น
ありがとな。
Donate to Love Heart โอเค Donate อ่ะ Donate ให้
募金してってよ。毎度
โอเค ขอบใจมาก Donate ให้แล้ว แล้วไงต่อ
あれ、
เอานี่โฮได
放題
นายกลับมาอีกครั้งแล้วงั้นเหรอ
また来たんだ。
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ฉันรู้สึกสงสัยมาตลอดเลยนะว่า ไอเนี่ย ไอเจ้า Donation Box เนี่ยมันมีไว้เพื่ออะไร
お、
โห
さすが放題、よく気づいたな。
นายนี่ตาดีเนี่ยสังเกตเห็นด้วยเหรอโฮไดคุง
それはラブハート募金だ。
มันก็คือ Love Heart Donation Box ยังไงล่ะ เอ๊ะ อะไรนะกล่องรับบริจาคของวง Love Heart อย่างนั้นเหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นี่เธอตั้งใจจะซื้อกีตาร์ตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่โว้ย
そんなわけないだろ。このギターは僕の魂なんだ。
กีตาร์ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะ มันคือจิตวิญญาณของฉัน
買い替えたりなんかするわけないだろ。
ไม่มีตัวไหนมาแทนที่ได้หรอกนะให้ตายสิ
殴るよ。
เดี๋ยวฉันก็ตั้นหน้าซะหรอก โอ้โห อะไรเนี่ยนี่ฉันพูดอะไรผิดไปอย่างนั้นเหรอ ฉันก็ไม่ได้คิดที่จะดูถูกเธอหรอกนะ
うん。ま、
เอาเถอะฉันคิดว่าฉันจะปล่อยนายไปแล้วกันนะคราวนี้นะ
放題になら教えてあげてもいいけど。
โฮไดคุง เอ๊
やっぱ秘密かな。
ฉันคิดว่า
へへーん。
ก็ยังไงซะก็จะเก็บเงินนี้ไว้ให้สำหรับแบรนด์ในยามฉุกเฉินนั่นแหละนะ <laughs> โอเค งั้นก็ช่วยบอกแล้วกันนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเธอเปลี่ยนใจนะ แต่ว่าตอนนี้เธอทำให้ฉันสงสัยมากกว่าเดิมสินะเนี่ย โอเคนะครับเมื่อกี้คงจะเป็น
また来てくれたんだ。
cutscene เฉพาะตอนที่
サンキュー。
Donation Love Heart เท่านั้นนะครับ ก็คงมีแค่ครั้งแรกครั้งเดียวแหละ ส่วนพวกของอื่นก็ไม่รู้จะซื้อไปทำไมนะ กด back ไปแล้วกัน
また来てくれよな。
โอเค ตอนนี้เรามี กางเกง หรือว่ากระจับ เรียกว่ากระจับแล้วกัน <laughs> ตอนนี้เรามีสุดยอดกระจับแล้วนะครับ หำของเราทนทานมากขึ้น <laughs> ทนทานมากขึ้นอีกตั้งไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าไอ้ค่า status พวกนี้มันไม่โชว์เลย โอเค
目的地を目指しましょう。
โอเคนี่เป็นบันไดชั้น 2F นะครับ โอ้โห ชั้น 2 เนี่ยนะ แค่บันไดเนี่ยนะ มันเดินทางยากขนาดนั้นเลยเหรอ เอากดผิดอีก
目的地を目指しましょう。
โอเค ดูเหมือนจะมี request เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะ looking for Seagock อะไร ซีก๊อกฉันหายไป ซีก๊อก มันคืออะไรวะ มันคือ ซีออน อะไรเนี่ย มันคือชุดสูทเหรอ chubby body สำหรับร่างกายที่ค่อนข้างที่จะอ้วน ไม่มีคอ โอ้ อ๋อไม่ใช่ มันเหมือนเป็นตัวอะไรสักอย่างเนี่ย อะไรเนี่ย มันบอกว่าน่ารัก แต่ว่ามีแขนที่มีกรงเล็บด้วย อะไรเนี่ย ฟังแล้วน่ากลัวจัง <laughs> อะไรวะ โอเค ช่างเหอะ ถ้าเกิดผมเจอ เดี๋ยวผมก็ยิงให้แล้วกันนะ โอเค งั้นลุยเลยแล้วกัน ไม่อ่านแล้ว
では、先に進みましょう。
โอเค โฮไดเดี๋ยวก่อน
さて、砲台様、やるべきことは決まりました。
สิ่งที่คุณต้องการจะทำนั้นได้ถูกตัดสินไปแล้ว เอ๊ะ อะไรเหรอ จริงเหรอเนี่ย
はい。要は砲台様がガーディアンを突破できるほどのモテオーラを身につければいいのです。
ใช่แล้วถ้าให้พูดตามตรงแล้วก็ ออร่าของคุณนั้นได้แสดงผลเป็นอย่างมาก ซึ่งก็สามารถที่จะทะลุผ่านการเดียนในตัวเธอไปได้
心の壁などものともしない、
สิ่งที่คุณทำนั้นก็เพียงแค่
より大きな愛で
โอบกอดเธอด้วยอุ้งมือของคุณเอาไว้
彼女の心を包み込んで差し上げるのです。
หลังจากนั้นก็ปล่อยพลังแห่งรัก แล้วก็ทำลายกำแพงของหัวใจของเธอไปซะ โอ้โห อย่างนี้นี่เอง โอ้โห อย่างนี้นี่เอง ออร่าของฉันนี่มันสตรองขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย บางทีฉันอาจจะกลายเป็นคนที่มีความน่าหลงไหลมากยิ่งขึ้นก็ได้นะ <laughs> อย่างนี้นี่เอง
不幸中の幸いなことに、今の砲台様は
ฉันเข้าใจแล้ว
通常の32倍の天使の矢の効果が出て溢れるフェロモンで女の子たちをバッタバッタと昇天させていけば、
ก็ได้สินะก็นายถูกแอโร่ยิงตั้ง 32 นัดนี่นะ ให้ตายสิสิ่งที่นายทำเนี่ยนะ ก็แค่ทำให้ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยนะต้องอ่อนระทวย
自然とモテオーラは高まっていくことでしょう。
ด้วยพลังของฟีโรโมนขั้นสุดยอดที่ยิ่งกว่าซุปเปอร์ไซย่าของเธอแล้วก็ คุณก็จะต้องเป็นคนที่มีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้น ยิ่งกว่าเดิมเป็นหลายเท่าอยู่แล้วล่ะ อย่างนี้นี่เอง แต่ว่ามันฟังดูแล้วค่อนข้างที่จะแบบไม่น่าคบนะ <laughs> ให้ตายสิ มันทำให้ฉันดูเหมือนกับว่าเป็น <laughs> ผู้ชายที่แบบ ทำให้ผู้หญิงต้องแบบ อ่ะนะ โอเค ไม่แปลแล้วกัน
私だって嫌ですよ。
มันไม่เหมือนกันนะคะโธ
しかし今は
่
手段を選んでいる場合ではありません。
今日という日を逃せば、あなたは一生。
บางครั้งนี่คนเราจะไปต้องมีความกล้านะเข้าใจไหมตอนนี้มันไม่มีเวลาแล้ว ถ้าเกิดสมมติว่านายพลาดวันนี้ล่ะก็ทุกอย่างก็จะกลับตาลปัตร เออนั่นสินะ ถ้าเกิดสมมติว่าฉันไม่ได้รับความรักตอบจากคนนั้นล่ะก็ โอ้โห ซวยแน่ I gonna have a bad time จำได้เลย part ที่แล้ว ถอนหายใจแป๊บหนึ่ง
はい。
ใช่แล้วค่ะ
心を鬼にして目指すのです。
คุณจะต้องพยายามมากยิ่งขึ้นนะเจาะเข้าไปยังหัวใจของเธอให้ได้
彼女のもとへ。
เข้าใจไหม เอ๊ะแล้วฉันควรจะไปที่ไหนดีล่ะเนี่ย <laughs>
こちらにおられました。
เธออยู่นี่เองนะสินะ โอ้โห เดี๋ยวก่อน นี่ฉันถูกเจอตัวแล้วงั้นเหรอเนี่ย <laughs>
その貧相な顔
ดูเหมือนว่าใบหน้าอันโง่เง่าของแกเนี่ยนะ
いじめて差し上げたいですわ。
ให้ตายสิฉันอยากจะรู้สึกทรมานแกมากเลยนะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวก่อนอยู่ๆมีสาวสาย S โผล่มาอย่างนั้นเหรอ <laughs> หลอนทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฉันนะซื้อกระจับมาแล้วหำของฉันนะได้รับการตีบวก50มาแล้วเข้าใจไหมหลอนจะกระทืบจะเหยียบจะตี <laughs> หำของฉันก็ยังคงอยู่ <laughs> ไม่มีทาง อะไรเนี่ยทรมานอย่างนั้นเหรอ ทำไมเธอถึงได้แปลกล่ะเนี่ย
ユキナは甘いっす。
นายน่ะ เธอน่ะ มันอ่อนต่อโลกนะยายุกินะ โอ้โห
この男の
ผู้ชายคนนี้นะ
マスクはS とM。
มีสองหน้าล่ะ
二つの属性を持ち合わせた
หมอเนี่ย
変態マスク。
กำลังเศร้าอยู่ แล้วก็เป็นมาโซคิสซะด้วย โอ้ยตายสิช่างเป็นเด็กผู้ชายที่ซุกซนอะไรแบบนี้ <laughs> ฉันก็อยากจะทรมาน
むしろいじめてほしいっす。
เธอเหลือเกิน <laughs> อะไรเนี่ย ใจเย็นก่อนพวกเธอทั้งสองคน
あなたたち。
เดี๋ยวก่อน โอ้โห ท่านประธานนักเรียนเอากับเขาด้วยเหรอครับ
そのような愚かな行為は生徒会の尊厳を貶めます。
ให้ตายสิฉันเป็นมารยาทที่แย่เหลือเกินสำหรับเหล่าประธานนักเรียนทั้งหลายแหล่เนี่ย
この人はまともそうです。
แต่ดูเหมือนว่าเธอจะโอเคนะคะเนี่ย โอเคเหรอเนี่ย มีออร่าสีม่วงมาด้วยเนี่ยฮะ โอ้คุณช่วยผมเลยนะเนี่ย
まずはこのいじめてください契約書にサインをして、
แต่ได้ก่อนนะคะ ได้โปรด
そしてあなたの右頬を差し出しなさい。
เซ็นสัญญาก่อนนะคะนะเป็นสัญญาแห่งการทรมานนะคะสำหรับความปลอดภัยทางด้านหัวใจนะคะ แล้วก็ทางด้านความปลอดภัยในชีวิตนะครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นช่วยเอาแก้มขวามาหน่อยนะคะ ฉันตบสักที <laughs> เดี๋ยวก่อนยายนี่ก็บ้าเหมือนกัน เดี๋ยวก่อน อย่าบอกนะว่าเป็นเพราะไอ้เจ้าสอนของกามเทพนั่นน่ะ ไม่ค่ะ
いえ、これは
ไม่ก่อน บ้าน่ะ
まさか
อย่าบอกนะว่านี่คือ
この感じは悪魔の槍？
มันคือหอกของปีศาจค่ะ
その通りです。
นั่นแหละคือคำตอบที่ถูกต้อง เอ๋ โอ้โห มาแล้ว เอ๋ เด็กเปรตนี่อีกแล้วเหรอเนี่ย
こいつらに魔の槍をブスッとぶっ刺し
<laughs> จะพวกนี้เนี่ยนะโดนหอกของฉันแทงทะลุถึงหัวใจไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ถ้าเกิดฉันเป็นคนสั่งการแล้วก็พวกเขาก็จะทำตามทุกอย่าง เอ๊ะอะไรเนี่ย นี่เธอทำอะไรกับผู้หญิงพวกนี้เนี่ย
悪魔がいたずらするのは当然の義務なのです。
อ้าวการทำแบบนี้แหละมันเป็นหน้าที่ของปีศาจอย่างพวกเดียนส์ล่ะเข้าใจไหมฮะ
そんなこともわからないなんて頭悪い人間ですね。
ให้ตายสินายนะมันเป็นคนที่โง่งมสมควรจะตกนรกให้ตายไปสัก10 รอบนะเนี่ยนะที่ไม่รู้เรื่องแบบนี้ ด่ากูดิ เดี๋ยวก่อน อยู่ๆเจ้าสามหน่อนี้ก็โอ้โหจ้องที่ฉันใหญ่เลยเอโกโร อย่าบอกว่านี่คือผลของ Demon Spear น่ะแล้วมันเหมือนกับ Angel Arrow หรือเปล่าเนี่ย
いえ、悪魔の槍は愛を結び合う天使の矢とは
ไม่ค่ะ หอกของปีศาจนั้นจะตรงกันข้ามกับ
正反対の代物です。
ธนูกามเทพเลย เพราะว่าธนูของพวกเรานั้นจะทำให้คนนั้นเชื่อมความรักถึงกัน
悪魔の槍に貫かれた人は
แต่ว่าหอกของปีศาจนั้น
ダークパワーに汚染され、
ก็จะปกคลุมมนุษย์คนนั้นด้วยพลังแห่งความมืด
ついつい好きな相手に意地悪したくなってしまうのです。
และหลังจากนั้นก็จะทำให้พวกเขาอยากที่จะทำร้ายคนที่พวกเขารักมากที่สุดโอ้โห ตายแล้ว หอกแห่งสาย S นั่นเองจะทำให้เรากลายเป็นมาโซคิสเต็มตัว อย่าบอกนะว่าพวกหล่อนกลายเป็นสุดยอดนักเรียนทางด้าน <laughs> ซาดิสทางด้าน BS มาแล้วนะครับ <laughs> โอเคเลเวล BS
本当のことなのですから仕方ないじゃないですか。
ก็ถ้าเกิดดิฉันบอกแล้วนะมันก็เป็นความจริงแหละค่ะ <laughs> จะว่ายังไงดีคะดิฉันก็ไม่รู้จะช่วยยังไงดีโอ้โห
さあ、生徒会長命令
เอาล่ะ นี่เป็นคำสั่งของประธานนักเรียนนะ
書類にサインを。
เพราะฉะนั้นรีบเซ็นสัญญาเดี๋ยวนี้ฉันจะได้ทรมานแกได้อย่างถูกวิธีสักที เจ้าทาส
下僕、会長の御前よ。
แกกำลังยืนอยู่ต่อหน้าประธานนะรู้ไหม
図が高い。
ฮะแกน่ะกำลังดูถูกฉันอย่างนั้นเหรอโจบตีนฉันเดี๋ยวนี้โอ้โห
やっぱりいじめが欲しいっす。
เดียนอยากจะทรมานคุณจะแย่อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนพวกหล่อนนี้ท่าทางจะเอาจริงนะเนี่ยนี่มีหนทางจะทำให้พวกหล่อนกลับไปเหมือนเดิมได้หรือเปล่า
よーく目を凝らしてください。
จงระวังให้ดีนะคะ
今のホーダイ様なら
ถ้าเกิดคุณดูดีๆแล้วแล้วก็คุณก็จะมองเห็นพลังแห่งความมืด
見えるはずです。悪魔の力、ダークパワーが。
ที่อยู่รอบๆตัวเธอ งั้นเหรอเนี่ย ยังไม่เห็นอีกเหรอ วิ อ๋อจริงด้วยฉันเห็นแล้วมันมีปีศาจตัวเล็กๆอยู่เนี่ย ค่ะ
はい、それこそ
นั่นแหละคือจุดต้นตอที่เป็นกำเนิดพลังของความมืด
ダークパワーの化身。これを消滅させれば
ถ้าเกิดคุณยิงมันออกแล้วก็ผู้หญิงพวกนี้ก็จะกลับสู่สภาวะปกติโอ้อย่างนี้นี่เอง
正気に戻るはずです。
โอเคถ้าอย่างนั้น ได้เวลากลับสู่ร่างเดิมแล้วล่ะ โอเค ตอนนี้ก็มีการสอนนะครับว่าจะจัดการกับเจ้าปีศาจนั้นยังไงนะ ถ้าเกิดสมมติมีนักเรียนบางคนนั้นผิดปกติไปบางทีอาจจะเป็นฝีมือของเจ้าปีศาจ โอ้โห ผู้หญิงบางคนนั้นอาจจะมีภูมิต้านทานฟีโรโมนช็อต ลองเช็คดูว่าพวกเขานั้นมีปีศาจสิงอยู่หรือเปล่า อะอะไรนะ อย่าบอกนะว่ามีเจ้าปีศาจตัวเล็กนี่อยู่รอบๆผู้หญิงหลายคนเลยนะ เออข้าอย่าถามมากรีบยิงแล้วสิ พวกเขาจะได้กลับมาเป็นปกติยังไงเล่า นี่นี่เอง โฮไดสมะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะมองไปด้านข้างด้วยนะคะ นี่เห็นไหมด้านนี้ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง พวกเราไม่สามารถขยับได้ ถ้าเกิดสมมติว่าพวกเขานั้นมุ่งหน้ามาจากหลายทิศทาง อ๋อเพราะงั้นเราต้องหามุมกล้องใช่ไหมก็ตามที่เล่นใน stage แรกนะครับ มันเพิ่งมาสอนอะไรป่านนี้เนี่ย ไอ้บ้า โอเค ถ้าเกิดสมมติวิ่งมาทางไหนแล้วก็หันหน้าไปทางนั้นแล้วก็ยิง ถ้าเกิดเราร่วมมือกันแล้วก็จะต้องสำเร็จแน่นอน I'm good เข้าใจแล้ว โอเค ตอนนี้เวลา 10 โมงเช้าชั้น 2โอเค ขอยิงก่อน มีบอสใช่ไหม ได้ ตายแน่หลอน นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไง งงเลยสิ นี่ เรียบร้อย อ่อนระทวย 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 <laughs> พวกหล่อนไม่มีปีศาจเกาะ ก็เป็นแค่อีตัวนั่นแหละ ไหน โอ้โห วิ่งมาด้วยความเร็วสูง หล่อนไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้โหยายนี่น่ารักว่ะ สเปคเราเลย โดนอย่างนี้ต้องจัดหนักๆ โอ้โห ขอส่องชุดชั้นในหน่อยสิ โอ้โหยายแว่นไม่ใช่สเปคฉันหรอก หัวชมพูก็ไม่เอา
前方に注意です。
โอ้ ขอจัดการก่อนแล้วกันนะ โอเค อ่อนระทวยไปซะยายจืดจาง ขอยิงหนังสือก่อน ใครมาอีก โอเค เป็นไง อ่อนระทวยหรือยัง อ่อนระทวยเลยสิ ยังไม่อ่อนอีกเหรอ อ่อนระทวยได้แล้ว โอ้โห มีธาตุมืดมา นี่ธาตุมืด สตันเลยเป็นไง นี่ขอดูชุดชั้นในหน่อย โอ้โห ลายทางลายดอก ไม่ใช่ลายทางลายดอก นี่ นี่แน่ นี่ เอาไปยังไม่อ่อนอีกเหรอฮะ โอ้โห เยอะมาก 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 เป็นไง โอ้โห โดนตีแล้วเนี่ย โอ้ย หลอนเข้ามาบวกไวมากเลยนะเนี่ย เอาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ขอส่องก่อนแล้วกัน โอ้โห analyze แป๊บหนึ่ง analyze แป๊บหนึ่งพี่ ขอ analyze ก่อน เดี๋ยวก่อนหลอน ไม่มีเหรอ ปีศาจ มีปีศาจอยู่ไหนปะเนี่ย โอ้โห ยอมให้เธอตีเพื่อดู โอ้โห อยู่กางเกงในพอดีเล็กๆ แอบเป็นไง แอบจับก้น โอ้โห เจ็บ นี่ โดนไปสักทีดิ เอ้ย HP ฉันลดไปเยอะเลยเนี่ย ไม่ นี่ เอ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้โห ขอส่องก่อน โอ้นี่สีขาวบริสุทธิ์ โอ้โห มาเยอะเว้ย โอเค ขอแตกก่อนแล้วกัน ขอแตะก่อน โอ้แตะไม่ทัน อ๋อ ต้องแตะหมดใช่ไหมโอเค
ちょっと待って。
โอเค แบบ swinging มูเลย โอ้โห หล่อนไม่ชอบแล้วเนี่ย นี่ ขอแตะก่อนนะแบบฮาเลมอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ชอบหน้า คนนี้เขาชอบหน้านะครับ งั้นขอแตะให้เต็มก่อน อีกคนนึงก็ชอบบั้นท้าย โอ้ บั้นท้ายไม่เอาเหรอ เอาแผ่นหลังก็ได้ แผ่นหลังก็ได้ เอาไปเอาไหมไอ้ปล่อยเอาไหม
それ以上は
เอาละครบแล้ว นี่ ฟินแบบ double double kill ว้าว เป็นไง โอ้โห สไตล์รถอีกแล้วอ่ะ อ๋อเป็นไง โอ้โห คนนี้ไม่โดน โอ้ไม่ โดนพลังอัด โอ้
びっくりしました。
โธ่แล้วโดนปีศาจอัดตูด accuracy ความแม่นยำ โอ้โห rank เรา F เลยอ่ะ เราจบ rank G ไม่ได้แน่ๆ โอ E ไม่ โอ้ rank เราลดเรื่อยๆเลยอ่ะทำไมอ่ะเนี่ยฮะ แบบนี้เราจะจบ rank God ได้ยังไง โอ้โหเราโดนปีศาจอัดข้างหลังไปเมื่อกี้ ยิงไม่ทัน โอ้โห เสียดายมาก เอ้ย ดูเหมือนว่าด้วยเหตุผลบางประการ ฉันจะสามารถทำให้พวกหล่อนอ่อนละทวยได้นะเนี่ยฮะ
うん、
ชิ นายนี่ดื้อด้านจริงเลยนะ
人間のくせに意外とやるやつです。
สำหรับเจ้ามนุษย์หน้าโง่
でもでも、プロのいたずらはまだ始まったばかりです。
แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวมันเพิ่งเริ่มเท่านั้น
さあ、次の現場に行くんですよ。
ฉันน่ะนะจะทำให้นายตกลงสู่นรกเอง ไปแล้วเหรอ อ้าว เดี๋ยวก่อน เธอไปแล้วอ่ะ โอ้ได
ま、あの悪魔がいる以上、
ถ้าเกิดปล่อยให้เธอไปวิ่งเล่นอยู่แบบนั้นแล้วก็
これから先もダークパワーに操られた女の子たちが現れると思います。
จะต้องมีผู้หญิงหลายคนนั้นต้องถูกควบคุมด้วยมินิดีมอนแน่นอน เออจริงด้วยสินะ ถ้าอย่างนั้นฉันก็เจอพวกหล่อนแล้วก็ทำให้พวกหล่อนกลับไปปกติก็เท่านั้นเอง
ダークパワーに操られた女の子は
นั่นสินะคะ ถ้าเกิดผู้หญิงเหล่านั้นถูก
普段よりもパワーアップしています。
control ด้วยพลังแห่งความมืดแล้วก็พวกเขาก็จะแข็งแกร่งมากกว่าคนธรรมดาทั่วไป
十分に気をつけてくださいね。
พวกเราจะเป็นต้องระวังให้มากยิ่งขึ้นแล้วล่ะ อย่างนี้นี่เอง โอเค ดูเหมือนว่า เส้นทางการเดินของฉันนี่จะเต็มไปด้วยขวากหนามและอุปสรรคแล้วสินะ <laughs> สุดท้ายเราก็ยังไม่ได้เพิ่มหัวใจให้กับนางเอกของเราเลยชิโนบุ No ดูสไตล์ของผม สไตล์เริ่มลดไปทุกทีแล้ว แต่มีความฉลาดเพิ่มขึ้นมาอย่างเดียว ความหื่นก็ยังคงเท่าเดิม ผมต้องรักษา rank G ไว้ให้ได้นะครับนะ
で は忍様のガーディアンを打倒するためにも、
โอเค เราต้องทำให้ผู้หญิงอ่อนระทวยมากยิ่งขึ้น
女の子を昇天させ、モテオーラを高めていきましょう。
หลังจากนั้นเพื่อเพิ่มค่าความหลงไหลกับตัวคุณ และอย่างนั้นก็จัดการกับการเดียนที่เฝ้าหัวใจของชิโนบุอยู่ โอ้อย่างนี้นี่เอง ถ้าเกิดสมมติว่าผู้หญิงเหล่านี้นั้นถูกควบคุมด้วยเจ้าดีมอนนั้นแล้วก็ พวกเราคงไม่สามารถปล่อยไว้ได้เช่นกันนะ เราเป็นพระเอกต้องช่วยให้หมด
確かにそうですが、
ก็นะคะ
それはちょっ言い訳っぽいですね。
แต่ว่ามันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเนี่ยที่ฉันเป็นนางฟ้าแท้ๆเลยทำไมฉันจัดการไม่ได้มันต้องให้คนมาจัดการเนี่ยโอ้โหตุลเซ็ง ก็จะว่ายังไงดีล่ะมันก็ไม่ใช่เพราะเธอหรอกนะมันเป็นเพราะเพื่ออนาคตของฉันด้วย เพราะฉะนั้นฉันสามารถ ที่จะยอมรับคำติของเธอได้นะถ้าเกิดเธอจะหาว่าฉันเห็นแก่ตัว แต่ว่า ฉันอาจจะต้องรู้สึกผิดแน่ๆต่อผู้หญิงคนอื่นนะ
よろしい。
เอาเถอะค่ะ
そこまで自覚していればパーフェクトです。
ตราบใดที่คุณระวังแล้วก็
では行きましょう。
มันก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะถ้างั้นลูกพวกเรารีบไปกันดีกว่า อะไรเนี่ย ฮะนี่เธองอนฉันเหรอ เฮ้ยเป็นนางฟ้ามันอย่างงอนเดี๋ยวจับเข้าฮาเลมเลย โอเค เรามาแวะที่ Academy Store ก่อนนะครับ
いらっしゃい。何にするんだ？
โอเคอันนี้เพิ่ม
これでいいのか？
HP ใช่ไหม
お、
ทำไมยิ่งซื้อมันยิ่งแพงวะเนี่ย
ロックだな。
Drink it your shot will get all power up
これでいいのか？
โอเคเอาหมด
ありがとな。
Angel Oil
お金
เงินไม่พอใส่หัวไปโอ้โห
足りてねえぞ。また来てくれよな。
ยมึงลดให้กูหน่อยก็ไม่ได้
行き先を選んでください。
โอเคมีชั้นหนึ่ง โอ้ไป cafeteria ก่อนดีกว่านะครับโรงอาหาร ตอนนี้เรามีให้เลือกแล้วนะว่าจะไปโซนไหนนะครับ
どうしましたか？
ตอนนี้ผม E rank แล้วว่ะ
では先に進みましょう。
อย่างนี้ไม่ได้ rank God ก็จะปลดล็อกหื่นแบบจุติไม่ได้นะครับ โอเค cafeteria ตอนจะ 11 โมงแล้ว
さあ、頑張っていきましょう。
ผมอ่านในส่วนของอันนี้ไม่ทันนะ นี่ไงนี่หันหลังให้กับเราก็เสร็จสิ
見つか
อ้าวเสร็จสิอ้าวเจอหน้าก็เสร็จ จะหันหลังหันหน้าก็เสร็จหมดละ อยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงหน้าเอาอีกรอบไหม
最高の
โอ้100 ecstasy shot นี่ยิงครบ100 คนแล้วเหรอเนี่ย
次は
มีผู้หญิงตั้ง100 คนอรทุยกับ ลูกกระสุนแห่งรักของฉันแล้วนี่ pheromone shot oh my god เป็นไง stun เลยดิ stun เลยดิ stun เลยดิ stun ให้หมด
様でした。
นี่ซูมหน้าเลยจ้ะเฮ้ยอย่ามาเกาะหน้าฉัน น้อยไอ้พวกนี้ทั้งหลายโอ้โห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 อย่าหลอนอย่านี่อรทวยหรือยังโอ้โห โอ้โหโดนอีกรอบเป็นไงจ๊ะ โดนอีกรอบไหม
次は
แอบโดนแหมอีแอบนี่มีสายแอบด้วยนะครับนั้นต้องระวังต้องระวังให้ดี
何か。
โอ้เจอแล้วเจออะไรเจออะไรครับเจอฟีโรโมนผมใช่ไหมโอ้โหโอ้โหไม่มีทางรักนะเด็กโง่ขอซูมกางเกงในหน่อยโอ้โหเอามือปิดทำไมเนี่ยโอ้โหขอยิงขาหน่อยนะ เอ้ยขอยิงขาก่อนโอ้โหมันมาเยอะอย่างนี้ละหล่อนเอ้ยให้ฉันได้พักบ้างยิงบ่อยฉันก็เหนื่อยนะรู้ไหมโอ้โหเดี๋ยวขอยิงก่อน ขอยิงก่อนเด้ง โอ้ยฉันยิงก่อนโอ้เมื่อกี้สีชมพู โอ้โหนี่เป็นเวลาพักเที่ยงแล้ว นี่โอ้โห ดูผู้หญิงก็คุยกันนะครับผม ขอซูมก่อนนี่อยู่ๆก็ฟินอย่างไม่มีสาเหตุ นี่ฟินอีกคนโอ้โหโอ้ยมึงมองระหว่างขา โอ้โหลายทางหรือเปล่าเนี่ยโอ้ลาย โหเป็นลายทางอย่างนี้นะครับเนี่ยนะลายทางตัด โอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นได้ไงกันเนี่ยโอ้โหตูดบินเลยโอ้โหมี demon ด้วย demon ด้วย demon ด้วย เป็นไงเรียบร้อยครับ เอ้ยขอซูมก่อนโอ้โหชัดเจนมาก เป็นไงอะมองเด้ โอ้โหเห็นแล้วเหรอเห็นแล้วเหรอโอ้โหโดดมาเลยครับนี่ขอตรงหน้าหน่อยปั๊บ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  โอ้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 มีไอ้นี่อยู่มีไอ้นี่อยู่ ไม่มีทางไม่มีทางหรอกว่าไงแอบโอ้โหชุดชั้นในเซ็กซี่เหลือเกินนะ เอ้ยยิงไม่ตันเนี่ย โอเคบอสมาละ โอ้ไม่โอ้ไม่เรียบร้อยครับ โอเคขอจัดการก่อนแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางทิศ3 นาฬิกาโอ้โหแว่นเยแว่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไหน โอ้โหมาเลยมาเลยโอ้โหสไลด์มาสไลด์มาจัดการหมดอุ้ยนี่อึดไว้ต้อง2 ดอก ขอจัดการก่อน ขอซูมก่อนแล้วกันโอ้โหชุดชั้นในลายทางซะด้วยแหลมนี่หว่า ขออีกรอบไดสกิไดสกิแล้วโอ้ไม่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 โอ้โหหล่อนเป็นสายยิงไกลไว้คนนี้โอ้ยแดงใหญ่ สกิโอ้ไม่ไม่เอาฉันไม่รักหล่อนเข้าใจไหมโอ้โหมี special attack ฟินไปสิ โอ้โหโผล่มาตอนไหนเนี่ยมันผีโผล่ นี่เอาไปกินโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ขอยิงก่อนขอยิงก่อนโอ้โหแป๊บนึง ขอยิงก่อน เรียบร้อยครับเป็นไงฟินไปเลยละสิ ว้าวชุดไหนเซ็กซี่มากอะยายแอบอะโคตรชอบ <laughs> โอเคครับคาเฟ่เทเรียเสร็จพวกเรา ว้าว นายได้เจออันนึงด้วยเจอที่ว่าเจออะไร โอเคครับดูเหมือนเราจะยังรักษาแรง E เอาไว้ได้นะครับผม อ้าวโฮนี่ อ้าวมายะจังแล้วชิโนบุไปไหนเนี่ย ชิโนบุจังอะเหรอ โฮนี่ พี่ชายชอบชิโนบุจังอย่างนั้นเหรอเอ๋ ก็มันเป็นเวลา3 ปีแล้วนะที่ฉันได้จับตาดูพี่ชายน่ะ พี่น่ะ ไม่เปลี่ยนตั้งแต่สมัยนั้นเลยนะโฮนี่
ず、しのぶちゃんのことばっかり
ไม่ อย่างอนฉันนะมายาฉันอยากจะควบสองหรอกนะ
見てるから。
แต่มันเลือกไม่ได้อะเข้าใจไหม เออ ให้ตายสิ เป็นแบบนี้จริงด้วยสินะ ที่ พี่ชายนะมองแต่ชิโนบุจัง ไม่ อย่าบอกนะว่าเธอรู้สึกตัวแล้วน่ะ ฉันรู้สึกอายจังเลยนะเนี่ย
โฮ ニーなら、
โฮนี่
しのぶちゃんと
กับชิโนบุจังน่ะ
お似合い。
จะต้องเป็นคู่ที่เหมาะสมกันแน่ๆหนูอ่ะอยากอวยพรให้ทั้งสองคนน่ะมีความสุขด้วยกัน
私は、ホーニーにも、しのぶちゃんにも幸せになってほしい。だから、
เพราะฉะนั้นฉันจะ
私、ホーニーのこと
ช่วยเหลือพี่เองนะโฮนี่
応援する。
โอ้ เดี๋ยวก่อนสิ ฉันก็ไม่มั่นใจหรอกนะว่าเราจะเป็นคู่ที่ดีต่อกันนะ แต่ก็เธอพูดขนาดนั้นแล้วก็ ฉันก็โอเคนะ ฉันดีใจที่เธอพูดแบบนั้น
悪魔の子、体育倉庫によくいるみたいだから、
อ๋อใช่ ปกติเจ้าปีศาจนั้นจะอยู่ในห้องเก็บอุปกรณ์นะ
しのぶちゃんもそこを抑えようとしてる
ดังนั้นชิจิบุจังก็เลยมุ่งหน้าไปที่นั่นอยู่
はず。私は他の部分で
และฉันก็จะพยายามที่จะเป็น backup ให้กับชิโนบุจัง
しのぶちゃんのバックアップしなきゃだから、
ในสถานการณ์ทุกอย่างเลย
ホーニーがしのぶちゃん
แต่ว่า
助けてあげて。
โฮนี่ ช่วยไปช่วยเหลือชิโนบุจังตอนนี้เลยได้ไหม โอเคถ้างั้นปล่อยเป็นหน้าที่ของฉันเองนะมายาจัง นะสำหรับคำพูดแล้วก็ความกล้าหาญของเธอด้วย
頑張ってね。
พยายามเข้านะ โอเค ห้องเก็บอุปกรณ์พละงั้นสินะ ให้ตายสิ ทำไมฉันถึงได้รู้สึกใจคอไม่ดีเลยนะเนี่ย